มาพี่น้องพามากลนอกล้วยครับ เมื่อนี้ก็ได้โอกาสมากลนอกล้วยเพื่อสิไปขยายเนาะครับ ซึ่งกล้วย เขาได้นอมาเขาก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาก็ซื้อมาบ่หลายซื้อมาพอได้ปลูกก่อนนะครับ ซื้อมาหลายก็เป็นการ ลงทุนหลาย ที่นี่พ่อมาปลูกไว้แล้วเขาก็ได้นอมาเขาสิมาขยายต่อเนาะครับเนาะ มาขยายนอกล้วย สิมากลนผ้ามากลนนอกล้วย กล้วยนี่ก็เป็นกล้วยไข่เนาะครับเนาะ พามากลนเอานอกล้วยไปขยายมือนี่ ซึ่ง นอกล้วยเพิ่นก็บอกว่า ให้เอานอกล้วยโอ้ตายแล้ว ให้เอานอกล้วยที่ ต้นแม่ยังบ่ได้ออกลูกออกเครือเนาะครับเนาะไปขยาย ก็ ยังบ่รู้สาเหตุด้วยกันเพิ่นแนะนำมาจั่งซั้น มันค่อยสิได้ลูกได้ผลเพิ่นว่า ถ้าเอา ลูกที่มี ต้นแม่ที่มี หน่วยแล้ว ที่มีลูกแล้ว มันก็สิ ได้ผลบ่ดีเนาะ นะ พอดีต้นนี่มันใหญ่แล้ว ก็เลย มากลนเอาเนาะ ไปปลูกไปขยายนะครับ อ่ะ โอ้ กลยากพอสมควรอยู่ เออ อืม ถ้ามาเอานอกกล้วยเนาะพี่น้องเนาะเอานอกกล้วยไข่ไปปลูก อืม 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 เอาหน่อแล้วก็แต่งต้นแต่งลำออกน้ำนะครับเนาะให้มันสะอาดสะอาด จักหน่อย มันเป็นตะเบิงตัว เหลือเนี่ยก็จะคอยทยอยก้นนะครับ ก้นแล้วก็แต่ง แต่งโค่นให้เขานำนะครับ เนี่ย แต่งโค่นให้เขานำเอา ใบที่มันเน่ามันเปื่อยเนี่ยออกมันแห้งเนี่ยออกนะครับ เขาจะออกรากเห็นไหมนะครับ เนี่ย หน่อกล้วยเขาจะออกราก ถ้าเขาบ่เอาใบออกรากมันจะลอยขึ้นมานะครับรากมันจะแท่งขึ้นมาถ้าเขาใบออกรากมันจะฉี่ลงราง จะลงไปหาดิน มันจะบ่ได้ขึ้นโค่นคือเพิ่นว่าเนาะ เลยแล้ว
สาม
เอา แต่สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากไว้ ขันมักขันชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีเนาะครับเนาะ